สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องใหม่ล่าสุดของ Dota สอง นะครับ เป็นกล่องใหม่ของตอนนี้เลย คือกล่อง WINTER สองพันสิบเจ็ด กล่องที่สามนะครับ <coughs> จะเปิดทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ มาดูกันที่ตัวแรกเลยว่าเป็นไงบ้างนะครับ Next Assassin นะครับ ดีไซน์มาก็ออกสีแดงครับ เป็นลายสีแดงนะครับ ก็ถือว่าสวยครับ แต่ยังไม่เด่นอะไรมาก ต่อไปเป็นลาซอครับ ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ผมชอบใน Dota หนึ่ง เลยนะ ดีไซน์มาก็โห เป็นเกาะ จะสีเหมือนทองก็ไม่ทองนะครับ ก็ดูสวยดีครับ ต่อไปก็ไจโรคอปเตอร์นะครับ เป็นฮีโร่ที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างมากเท่าไหร่ แต่ก็ ดีไซน์ออกมาก็กลางๆครับ อันนี้วินแลนเจอร์นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาเหมือนพวกโรบินฮูดอะไรเงี้ยครับ โอเคอยู่นะ ต่อไปวีเวอร์ครับ ตัวนี้ปรับแต่งรายละเอียดครับ แต่เหมือนจะแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นรายละเอียดภายในครับ เป็นลายอะไรของมันพวกเนี้ยครับ ตัวต่อไปเชนนะ เฮ้ย อันนี้ดูสวยดีครับ เป็นหมาป่าเหมือนของพวกอียิปต์ครับ เออ เป็นดีไซน์ของอียิปต์ครับ อืม ต่อไปนากาไซเรนนะครับ ดีไซน์ออกมาสีฟ้าๆครับ นี่ ถือว่าสวยครับ ต่อไปอันนี้เป็นรางวัลหายากนะครับ เป็นรางวัลพิเศษเลย ก็ดูสวยดีครับ ข้างหลังก็จะมีแบบแสงๆ มีหนังสือผูกติดอยู่ คทาเป็นเทียนนะครับ ต่อไปนี้คือรางวัลหายากอย่างยิ่งครับ เป็นดราก้อนไนท์ครับ ที่โล่ก็จะมีธนูติดไฟปักอยู่นะครับ ดาบมีแสงสีแดง สวยดีครับ เป็นตัวที่อยากได้ที่สุดในกล่องนี้เลยนะครับ สุบตัวที่อยากได้ก็จะมี ลาซอ กับดราก้อนไนท์นะครับ ตัวอื่นก็พื้นๆครับ มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับดราก้อนไนท์ มีมีแค่สี่กล่องเองนะ โอกาสได้คงจะน้อยครับ นะเริ่มที่กล่องแรกเลยนะครับ เปิดไปเลย ดราก้อนไนท์ ดราก้อนไนท์ยังอยู่ครับตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ดราก้อนไนท์มามาไปแล้วโอ้ ไซโลคอปเตอร์ครับ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะตัวนี้ อืม ดีไซน์มา ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ช่าง มาต่ออีกกล่องเลยครับ มาครับดราก้อนไนท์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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดราก้อนไนท์ดราก้อนไปแล้ว นากาครับโอเคครับถือว่า สวยครับตัวนี้ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่อยากได้ที่สุดอะ มาต่อกันอีกกล่องเลยดราก้อนไนท์ มาไหม ยังอยู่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 ไป โอ้ ไอ้วีเวอร์ครับ ดีไซน์ออกมาพื้นๆไปหน่อยครับ เหลือกล่องสุดท้ายครับ ของ Winter สองพันสิบเจ็ด กล่องที่สามครับกล่องสุดท้ายเปิดกันเลย ดราก้อนไนท์รอบนี้ต้องได้แล้ว ได้ดราก้อนไนท์ดราก้อนไนท์ยังอยู่ไปแล้ว ลูปิก โอ้ รอบนี้ไม่ได้รางวัลพิเศษอะไรเลยครับได้ตัวพื้นๆมาทั้งนั้น โอเคครับกล่องนี้ถือว่าเจ๊งครับ โอ้ ได้มาสี่ตัวครับดราก้อนไนท์ออกยากมากเลยนะ เป็นรางวัลหายากไง แล้วออกยากนะ ผมจะเปิดแถมให้อีกหนึ่งกล่องนะครับ เอา กล่องแรกเลยดีกว่า กล่องนี้นี่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ตัวที่อยากได้นี่คือ ตัวเดียวเลยครับ ฟีนิกซ์ครับ หรือเรียกชื่อโพนิกหรือเปล่าไม่รู้ ดีไซน์ออกมาสวยมากนะครับเด่นมากเลยของกล่องเนี้ย นะครับ เปิดเลยดีกว่า โพนิกจะมาไหม โพนิก ยังอยู่ครับ ยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่ ไปไม่ได้ครับ อะไรจะมาครับตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย โบนฮันเตอร์ อ๋อ แต่ชื่อในนี้มัน ชื่ออะไรเนี่ย คลินนะ ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออกนะฮะ ชื่อ ในดอทหนึ่งจะชื่อโบนฮันเตอร์นะครับ เรียกกันว่าโบน ถือว่าวันนี้ไม่ได้ของที่อยากได้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการเปิดกล่องของวันนี้ครับ ฝาก subscribe channel นี้ไว้ด้วยนะครับ จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมออกมาเรื่อยๆครับ ครับ